อยู่กับช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะ เดี๋ยวฟ้าชีค่อยจะเอากับข้าวมา เพิ่นไปทำกับข้าวแล้ว นี่เพิ่นกำลังเดินมานะ นี่ มาแล้วกับข้าว ฟ้าชีค่อยทำกับข้าว แกงอะไรคะคุณพี่
แกงมดแดงใส่ผักหวาน แล้วก็ต้มกุ้ง อันนี้ก็
ต้มกุ้งบ่อะ เมนูตอนค่ำเนาะ
ใช่
ทำให้ใครรับประทานคะ
ทำให้ศรีภรรยาครับ
<laughs> ทำให้ศรีภรรยาค่ะ น่ารักจังเลย เดี๋ยวคืนนี้จัดไป 10 ดอก <laughs> ไป คุณพี่จะทานข้าวเลยไหม
ไม่ นึ่งข้าวอยู่
ฮะ
นึ่งข้าวอยู่
โอ้ ยังไม่ทานข้าวนะคะ
มันไม่อร่อย ข้าวไม่
เอาออกเลยนะ ให้หมารับประทานมาคุณพี่ คุณพี่ค่อยเขากำลังนึ่งข้าว
ช้อนอะไรมัน
ช้อนอะไรก็บ่ฮู้ละคุณพี่เอ้ย เพราะว่าหลานเราเป็นคนทำเนาะ แจ่วอันนั้นเอาไปทิ้งเลยคุณพี่ เออ
ไอเลเอาคาบมาไว้เนาะ
เอาไปหมดเลย อันนี้ไปไว้บ้านนู่นนะคะ โอ้ ไม่เป็นไรหรอก หลานเราเลี้ยงไป เอาบุญ เอาบุญหรือเอาอะไรก็เอาไปเถอะ ช่วงนี้เราไม่มีใครพึ่ง มีแต่เอฟซีนี่แหละค่ะพึ่ง
โอ้ ลืมข้าว
อีหยัง
ข้าว ดู โอ้ ข้าวเย็นก่อน ถ้าไปเลยจบก็จบ
ลืมข้าวเหนียวบ่
ใช่ ไปกินข้าว ข้าวเหลือเยอะหรือเหลือน้อย โอ้ เหลือเยอะอยู่นะ
อุ่นไม่อุ่นไม่ได้แล้วกินได้อยู่นะมั้ง
ได้
ก็คนมันขี้คร้านอยู่ในบ้านเนาะ มันไม่อุ่นกินเนาะ เราก็กินข้าวจกได้ไหมคุณพี่
คิดว่ามันเหลือเยอะเหลือน้อยนะ
ไม่ ข้าวอันนั้นมันจกได้ไหม
ได้
ก็ไม่ต้องอุ่นก็ได้
มันอันนั้นค้างแล้วนะตัวนั้นน่ะ
เอาไปจกใส่เลยจ้ะ อ่ะ ถ้าค้างแล้วก็ไปจกใส่เลยนะคะ นึกว่ามันยังไม่ได้ค้างนะคะ คุณพี่ โอ้ คุณพี่ทำกับข้าวให้ศรีภรรยา
โอ้ มันเหลือน้อยแล้วกินข้าวครั้งเดียว
ค่ะ นะคะ คนเราก็ช่วยกันเนาะ คุณน้องก็ไปเก็บผักหวานมาเมื่อย ขนาดย่าอาชีนอนทั้งวันเลยเด้อ เห็นเก่งว่ะ ขึ้นภูไม่ใช่ของย่อยนะ ไม่ได้ไปนานแล้วมานอนแองแม่ง ลำก็ไม่ได้ <laughs> ลำก็ไม่ได้พากันไปลำเมื่อยหลายเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปลำอะไรสักอย่างค่ะ นึกว่าเก่งไม่ไปลำว่าย่าอาชิ มาเด้อ ข้อยก็เลยเมื่อย ดูฝาชี
ไม่ไปว่าแล้ว ฟ้าเดี๋ยวนี้
เออ ยายก็ไม่ได้ไปนาน นี่ห้องน้ำค่อย ฝาชีค่อยก็ทำ นึ่งข้าวแล้วบ่ ทำไมไม่เปิดไฟคะคุณพี่
ยังไม่มืด
ฮะ ยังบ่มืด โอ้ ยังบ่มืดก็คือยังบ่มืดเนาะ
มันยัง
ใบสะระแหน่ที่ยายจำลองเป็นคนปลูกเองนะคะ อันนี้นะ ใบสะระแหน่ค่ะ นี่กระถางน้อยๆ พอปลูกไว้กินนะ ปลูกไว้กินแบบเครือรวน เครือเรือนครัวบ้านเฮานะ อันนี้ก็ผักแพว อันนี้ก็ <coughs> อะไรนะเขาเรียก อ๋อ กระเทียมค่ะ อันนี้ก็ใบแมงลักค่ะ อันนี้ก็กินกับลาบชกเล็ก ลาบก้อย ค่อยจะรอลุงมงคลมาลาบก้อยให้กินนี่ ค่อยปลูกไว้ ค่อยจะรอฝาชีค่อยอีกคนหนึ่ง <laughs> อันนี้ฝาชี อันนี้ถูกต้องตามกฎกติกา เขาใจดี เขาไม่ให้ เขาบอกว่ามีได้ฝาชี แต่ต้องมาช่วยทำงานด้วยเด้อ แต่ถ้าวันมานั่งนอนๆ นะ ค่อยก็บ่ให้มาได้ เพิ่นว่า ฉันตัว
น่าจะพอรู้ได้
อะไรคะคุณพี่ ฮะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า ฮะ
น่าจะเก็บก็ได้แล้ว
อื้อหือ
หมอกจะลงแล้ว
เปิดไฟมั่งสิคะคุณพี่ขา เปิดไฟค่ะ กระติบข้าวน้อยๆ นี่นะ มองไม่เห็นหุ่งเห็นหนอีหยังเลย อเลอยู่ไหนคะ อเลมาอาบน้ำหรือเปล่า อ่ะ ไป เอาผ้ามือให้แม่แกมั่งเด เดี๋ยวยายฝากผ้าไปให้เด้อ ไป ไปค่ะ ฝากเสื้อผ้ามือให้แม่แกได้ไหม หรือยังไง ฮะ เปิ้ลตามระเบิดน่ะ ฝากมือให้แล้วเอาไปให้แม่แกได้ไหม ได้ปะ
แม่โพ
แม่เจ้าน่ะนะ
เออ มุ้ย
อยู่ได้นะ อยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้ามา ดินเต็มบ้านยาย
โอ้ งามกระโดด
น่ะ
โอ้ งามกระโดด
เสื้อผ้าตำระเบิด เอาเสื้อผ้าไอ้ตำระเบิดมันอยู่ไหนวะ
ไปกินก่อนเลย ไปกินก่อนเลย
เอาเมือให้แม่แกเด้อ
เออ
แม่เจ้าน่ะ
เออ
เอาเมือให้ตอนนี้เลย เออ
แม่เปิ้ลนะ
เออ แม่เปิ้ลแกนั่นน่ะ ฝาชีนึ่งข้าว อันนี้ผักหวานยายค่ะ ผักหวานยายปลูกค่ะ เนี่ย แต่ว่ายังไม่ทันได้ อันนี้ก็ผักกูดยายปลูกเองนะคะ ผักกูดยายปลูกเอง นี่ก็บ้านยาย ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะ พี่น้อง ขอขอบคุณค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ